สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฝนอะไรนะคะ
ปาซี่แผนกอะไรค่ะ
สำหรับวันนี้เรามีโปรโมชั่นดีๆสำหรับลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ
สำหรับโปรส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ของเราวันนี้นะคะ ซื้อรถวันนี้นะคะ แถมฟรีอุปกรณ์ 3 ชิ้นเลยนะคะ แล้วก็แถมฟรีดาวน์ทุกรุ่นด้วยนะคะน้องฝน ซื้อปีนี้ส่งงวดปีหน้านะคะผ่อนนานสูงสุด 8 ปีเลยนะคะน้องฝน แถมดอกเบี้ยถูกแล้วก็ส่วนลดเพียบอีกด้วยค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะร้านเรารับเทิร์นรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะคะให้ราคาสูงสุดเลยค่ะซื้อรถวันนี้ได้อะไรบ้างคะพี่ป่า
ค่ะน้องฝน ซื้อรถวันนี้นะคะ ซื้อรถแถมรถนะคะ รับฟรีเลยค่ะ รถไฟฟ้าของเรานะคะ วันนี้ยังไม่พออีกนะน้องฝนยังมี ของแถมอย่างอื่นอีกเพียบนะคะ มากมายเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมของแถมลูกค้า VIP อีก
ค่ะไปเลยค่ะ
ค่ะ
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งรับไปเลยรถไฟฟ้าค่ะ
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งรับไปเลยค่ะ แล้วสำหรับลูกค้าเก่าล่ะคะน้องฝน ปีนี้ของเรามีของขวัญอะไรพิเศษมอบให้ลูกค้าของเราคะ
มีค่ะมีของขวัญของแจกมากมายนะคะเดี๋ยวน้องฝนจะพาไปดูนะคะเชิญเลยค่ะ
นี่เลยค่ะ
ค่ะ แทนแทน
ค่ะสำหรับปีใหม่ปีนี้นะคะ ของขวัญลูกค้า VIP ของเรานะคะ ซื้อรถตั้งแต่ 2 คันขึ้นไปนะคะ เราจะส่งมอบความสุขสุดพิเศษนะคะ ให้ลูกค้าถึงที่บ้านเลยนะคะ สำหรับของชำร่วยของเรานะคะยังไม่หมดนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่มาซื้ออะไหล่หน้าร้านนะคะ ของเรานะคะมีสิทธิพิเศษอะไรบ้างคะน้องฝนคะ
อ๋อตอนนี้นะคะลูกค้าที่มาซื้ออะไหล่หน้าร้านก็สามารถเอาบิลที่มาซื้อนะคะมาสะสมแลกแต้มได้ค่ะแล้วก็จะ
สวยมากเลย
มีพวกผ้าห่มนะคะแล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็กระติกน้ำนะคะอีกมากมายเลยนะคะ
ค่ะ แล้วก็ฝากกันด้วยนะคะ ลูกค้าที่สะสมใบเสร็จไว้นะคะ อย่าลืมมาเอาบิลมาแลกของชำร่วยกันนะคะที่
เดี๋ยวมันจะหมดเขตก่อนนะคะ
ค่ะ
ขออำนวยอวยพรนะครับ ให้กับลูกค้า คูโบต้าจักรเกษตรยนต์ทุกท่านนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ รวมถึงเดินทางอย่างปลอดภัยในการเที่ยวปีใหม่ปีนี้นะครับ และก็ขอให้ร่ำร่ำรวยๆทุกท่านนะครับ และมีความสุขตลอดปี ขอให้เป็นลูกค้าของคูโบต้าจักรเกษตรยนต์และใช้บริการของคูโบต้าจักรเกษตรยนต์ตลอดไปขอขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ สู่ตัวแทนฝ่ายขายนะคะ มีความสุขสุขภาพแข็งแรงรวยๆค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะแผนกธุรการบริ การนะคะ ปีใหม่นี้นะคะก็ขอให้ ทุกๆท่านนะคะพบเจอแต่สิ่งดีๆมีความสุขแล้วก็ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะร่ำร่ำรวยรวยโชคโชคคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีครับครับของผมสร้างเอื้องครับเป็นหัวหน้าสร้างบริการให้วละนะครับ ขึ้นปีใหม่นะครับก็ขอให้ลูกค้านะครับของคูโบต้าจักรเกษตรยนต์นะครับ ทุกท่านนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับก็ขอให้ร่ำๆรวยๆนะครับ ทุกคนนะครับ สวัสดีปีใหม่ลูกค้าครับผม
สวัสดีค่ะ อ้อยยุพาพักษ์อินทรกำแหงนะคะ หัวหน้าฝ่ายขายค่ะ ปีใหม่นี้ก็ขอให้ลูกค้า ร่ำๆรวยๆนะคะ มีความสุขมากๆ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะปอนนะคะหัวหน้าแผนกอะไหล่นะคะค่ะสำหรับปีใหม่นี้นะคะเราก็ขออวยพรให้ลูกค้าคูโบต้าจักรเกษตรยนต์ทุกท่านนะคะมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยนะคะตลอดไปนะคะสวัสดีปีใหม่ค่ะ
เพราะลูกค้าคือคนสำคัญของเรา
เพราะลูกค้าคือคนสำคัญของเราค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่นะคะ